ในปัจจุบันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้เต็มปากเลยว่าความสุขของคนไทยส่วนใหญ่นั้นคือการได้เสพคอนเทนต์ที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ได้เสิร์ฟมาให้ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ซึ่งมีเนื้อหาที่หลากหลายและแต่ละอย่างนั้นมีจุดที่สามารถดึงดูดคนดูของพวกเขาให้ติดตามพวกเขาได้ ซึ่งในวันนี้เราได้รวบรวมอันดับของอินฟลูเอนเซอร์เมืองไทยที่เป็นที่นิยมของปีที่แล้วมาให้กันแล้ว จะมีใครกันบ้างนั้น Ranking Poll by TVPOOL ได้รวบรวมมาให้ชมพร้อมกันได้แล้วใน 8 อันดับอินฟลูเมืองไทยขวัญใจชาวเน็ต อันดับ 8 เอิร์นไดเม่ เธอคนนี้โด่งดังมาจากการอัดคลิปแกล้งแฟนหนุ่มบนรถ แม้ว่าเธอดูเป็นสาวขี้เหวี่ยงขี้วีนไปหน่อย แต่แฟนๆก็หลงรักและให้อภัยเธอที่ชอบแกล้งอยู่เสมอ บางครั้งมี challenge สนุกๆท้าทาย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือความสนุกสนานในช่องของเธอที่มีมาให้อย่างไม่ขาดสาย ทั้งการแกล้งกันเองที่มีหลากหลายแบบไม่ซ้ำกัน โดยทีมงานนั้นก็เป็นทั้งเหยื่อและผู้สมรู้ร่วมคิดในเวลาเดียวกันเช่นกัน ทำให้เธอมีเหล่าแฟนคลับคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่อง อันดับ 7 กิ๊ก KIKK สาวสวยหน้าใสมาพร้อมกับการแสดงบทบาทสมมุติที่ใครๆต่างก็รู้จักเธอดี ในฐานะนักแสดงเจ้าบทบาทที่มาพร้อมกับความสามารถและความสดใส ขี้เล่น ชอบสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมกับไลฟ์สไตล์สุดเฉพาะตัว ที่มีความน่ารักปนเซ็กซี่ ผนวกรวมเข้ากับคอนเทนต์ที่หลากหลายทั้งสายกินสายเที่ยวสายตลก เธอนั้นเหมาหมดไว้ในคนคนเดียว ไม่ต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งทำให้เธอมีผู้ติดตามมากมายถึงขนาดนี้ อันดับ 6 สไปซ์ SPD เด็กหนุ่มหน้าใสที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วจากการเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งเขานั้นติด1ใน10ของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังในเมืองไทย เขานั้นเริ่มต้นทำช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์พร้อมกับแฟนสาวในขณะนั้น จนประสบความสำเร็จแต่หลายปีต่อมาความรักของทั้งคู่นั้นก็ได้ถึงทางตัน จึงได้ตัดสินใจเลิกลากันไปในที่สุดและต่างคนต่างทำช่องของตัวเอง ซึ่งสไปซ์นั้นได้ทำช่องของตัวเองชื่อว่า Spider SPD มีผู้ติดตามกว่า 12 ล้านคน ล่าสุดยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังคนนี้ก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนกลางไลฟ์ส่วนตัวว่าไม่โสดอีกแล้ว ตอนนี้มีคนคุยอยู่ ซึ่งในไลฟ์ดังกล่าวก็มียูทูบเบอร์สาวคนสนิทอุงเอิง SPD รวมถึงเพื่อนๆ ทีมงานอีกหลากหลายคนร่วมไลฟ์ด้วย งานนี้เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้มากมาย ทำให้เหล่าแฟนคลับเชียร์คู่นี้ฟินหนักมาก อันดับ 5 My Mate Nate จะขาดไปไม่ได้เลยกับนาธานบาร์ตลิง ยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันที่ทำคอนเทนต์และอาศัยอยู่ในเมืองไทย ช่องยูทูบเบอร์ของเขาชื่อว่า My Mate Nate ซึ่งแน่นอนว่าจากบุคลิกของเขาที่เป็นคนกวนๆมาตั้งแต่เด็กในวันที่เขาเรียนจบมัธยมนั้น เขาก็ได้สร้างวีรกรรมด้วยการขึ้นไปรับประกาศนียบัตรแล้วถอดชุดคุยออก เผยให้เห็นชุดซุปเปอร์แมนข้างในสร้างความขำขันให้กับเพื่อนๆเป็นอย่างมาก และอย่างที่รับรู้กันว่าเขาคนที่สร้างความบันเทิงในรูปแบบของตะวันตกให้กับคนไทยด้วยช่อง YouTube ของเขาทำให้มีความสนุกกวนๆและนี่คือจุดเด่นสำคัญของเขาทำให้ผู้ติดตามได้ติดตามเขามาอย่างต่อเนื่อง อันดับ 4 บี้เดอะสกา ยูทูบเบอร์ชื่อดังยอด sub 14 ล้านคนจากเด็กหนุ่มจังหวัดหนองบัวลำพูสู่การทำคลิปเต้น cover เพื่อให้เพื่อนๆสนุกสนานจนเกิดเป็นชื่อเสียงด้านความตลกโปกฮาพร้อมคอนเทนต์ต่างๆที่มีความแปลกใหม่ทำให้สามารถต่อยอดความบันเทิงนี้จนก้าวขึ้นสู่ยูทูบเบอร์ระดับแนวหน้าของเมืองไทยได้อย่างไม่ยากเย็นพร้อมกับสร้างบริษัทเดอะสกาฟิล์มจำกัดด้วยมือของเขาเองซึ่งล่าสุดเขาไม่ยอมหยุดแต่เพียงเท่านี้เขายังได้สร้างร้านหมูกระทะที่เป็นของตัวเองอีกด้วยซึ่งมาพร้อมกับอุปสรรคครั้งใหม่ที่เขาต้องฝ่าฟันไปให้ได้ อันดับ 3 เก๋ไก๋สไลเดอร์ ชื่อนี้คงจะเรียกได้ว่าเป็น queen แห่งวงการยูทูบเบอร์ไทยก็ไม่ผิดเพราะเธอคนนี้มีความสามารถในการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างน่าสนใจและน่าติดตามพร้อมกับความน่ารักจนทำให้ชายไทยล้วนใฝ่ฝันอยากจะได้เธอเป็นแฟนโดยเธอนั้นเริ่มต้นการทำช่อง YouTube จากการร้องเพลง cover ซึ่งบอกได้เลยว่าความสามารถของเธอทางด้านการร้องเพลงนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวซึ่งช่องของเธอไม่ได้มีดีแค่การร้องเพลง cover เพียงอย่างเดียวยังอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานกับคอนเทนต์แนวไลฟ์สไตล์สุด cute และล่าสุดสาวเก๋ไก๋ได้นั่งแท่นดีกรีนางเอกน้องใหม่ป้ายแดงของช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย อันดับ 2 เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รัชนกสุวรรณเกตหรือคุณเจนนี่เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นอินฟลูเอนเซอร์หรือที่หลายคนรู้จักเธอดีในนามของนักร้องลูกทุ่งเสียงใสปัจจุบันเธอได้แต่งงานมีลูกน้อยแสนน่ารักทำให้เหล่าแฟนคลับอดอมยิ้มตามกันไม่ได้และลูกน้อยของเธอนั้นได้กลายเป็นคอนเทนต์หลักในช่องของเธอด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวซึ่งล่าสุดสาวเจนนี่ได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำระหว่างเดินทางพร้อมกับน้องยูจินซึ่งเป็นลูกสาวแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากพร้อมกับแสดงสปิริตไปทำการแสดงต่อหลังจากประสบอุบัติเหตุแล้วทำให้ได้ใจเหล่าแฟนคลับของเธอไปอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 แป้งซีบิงจะขาดเธอไม่ได้เลยกับอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์สายเกมชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า 17 ล้านคน เธอคนนั้นคือน้องแป้งซีบิงสาวนักแคสเกมชื่อดังกับการไลฟ์สตรีมมิ่งในแต่ละครั้งที่มีคนดูจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและเด็กโดยเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมีรายได้มากกว่า 6 หลักต่อเดือนจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมของเธอนั้นในเดือนเมษายนพ.ศ. 2557 เธอได้เริ่มเล่นเกมผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งอย่างแนวเกมสยองขวัญทางช่อง YouTube ของเธอและกลายเป็นจุดเริ่มต้นในวงการสตรีมมิ่งของเธอต่อมาเธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเล่นเกม Ark Survival Evolved จนทำให้เธอได้เข้าไปอยู่ในสังกัด Online Station ในเครือของ True ในปี 2559 เธอมีผู้ติดตามช่อง YouTube ของเธอครบล้านคนภายในระยะเวลาแค่ 2 ปีจากจุดเริ่มต้นเท่านั้นถือเป็นช่อง YouTube แนววิดีโอเกมไลฟ์สตรีมมิ่งเริ่มแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดใน 8 อันดับอินฟลูเมืองไทยขวัญใจชาวเน็ตกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ตัวตึงจากหลากหลายวงการในประเทศไทยที่เราได้รวบรวมมาให้แล้วในวันนี้ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดประเด็นอื่นๆ สามารถติดตาม Ranking Poll by TVPOOL ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่ม หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube ของทางทีวีพูลสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ